เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame
สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมช่วงนี้นะฮะผมเล่นฟูจิมะบ่อยมากเลยครับผมแล้วก็พยายามเก็บ rune ศักยภาพสามแต้มไว้ด้วยนะครับผมเผื่อจะเล่นสามแต้มสองแต้มบ้างนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้ครับผมเริ่มจะเข้าฮะวงการ เอส จี แล้วฮะ <laughs> อย่างที่รู้กันอย่างที่พูดกันนะฮะว่า เอส จี นี่เข้าแล้วออกยากจริงๆครับผมโอ้โหเล่นแล้วมันมันมันฟินนะฮะตรงที่ยิงแล้วมันลงแล้วมันซูมซูมซูมนี่แหละครับผมแล้วนัดนี้ครับผมก็ได้ถือโอกาสมาจับ shooting guard หรือ เอส จี แบบโอ้โหจ๋าๆเลยนะอย่างทุกทีเนี่ยยังเล่นแบบ point guard สองแต้มบ้างลักไก่สามแต้มบ้างแต่นัดนี้นะครับผมหยิบสามแต้มมาเพียวๆเลยครับผมและที่สำคัญเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็เป็นสามแต้มเหมือนกัน comp คล้ายๆกันครับผมคือมีตัว rebound สองตัวเหมือนกันแล้วก็ตัว shooting guard เหมือนกันอีกด้วยครับผมแล้วก็ดวลกันอย่างเมามันเหลือเกินนะฮะไปดูกันได้เลยว่านัดนี้จะเมามันแค่ไหนแย่งกันทำแต้มสนุกแค่ไหนครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูแมตช์การแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมของผมก็จะมีนะฮะซากุรางิเป็นตัว rebound มีเทสยะเป็นตัวเก็บบอลแล้วก็ผมเล่นมิจจี้เป็นตัวยิงสามแต้มครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีกอนแรกเป็นตัว rebound ครับผมมีโอดาเป็นตัวเก็บบอลแล้วก็จินเป็นตัวยิงสามแต้มเหมือนกันครับผมถือว่า comp ในการเลือกตัวเนี่ยเหมือนกันเด้ๆเลยครับผมวัดกันที่ใครจะ rebound ได้มากที่สุดใครจะเก็บบอลได้ดีที่สุดและใครจะยิงสามแต้มได้แม่นที่สุดครับผมไปดูการจำบอลกันได้เลยนะฮะใครจะได้บอลไปเป็นเทสยะได้บอลครับผมส่งให้ผมผมทำไงหมุนตัวแล้วก็ชูดครับผมโดนบล็อกไปครับผมโอ้โหแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเก็บ stack ไปในตัวครับผมแล้วยังไงครับผมส่งที่จินครับผมส่งที่โอดะโอดะหมุนออกข้างนอกแล้วก็เข้าไป layup สวยงามโอ้ยนำไปก่อนสองต่อศูนย์ครับผมสกุงิได้ถือบอลนะฮะส่งให้กับผมผมทำไงส่งคืนไปที่สกุงิมิจิหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็หลอก layup สวยๆโอ้ยแต่ไม่ลงเฉยแต่สกุงิยัง rebound ได้ครับผมส่งให้เสียส่งให้กับมิจิ fadeaway เรียบร้อยครับผมซูมๆอย่างนี้ครับผมพลิกนำสามต่อสองแล้วครับผมโอ้โหเป็นผลมาจากการที่หมุนรอบแรกชูสามแต้มแล้วโดนบล็อกไปฮะถือว่าเป็นการเก็บ stack นะฮะและจังหวะนี้ครับผมหุยโอดาหมุนตัวออกข้างนอกแล้วก็ชูดเข้าไปอย่างสวยงามครับผม พลิกนำอีกแล้วนะสี่ต่อสามครับผมเอเซียส่งบอลให้กับมิจี้มิจี้ดำนองมองดูโอกาสส่งให้ซากุระงิ dunk เร็วเลยครับผมเรียบร้อยลักไก่ dunk เข้าไปสวยงามเช่นกันครับผมห้าต่อสี่นะฮะดูกันต่อจินได้ถือบอลส่งให้กับกอแรกคืนมาที่จินจินทำไงจินทำไงโอ้โหโดนชนครับผมแล้วก็โอดาได้ถือบอลส่งให้กับจิน step โอ้โหเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้ครับผมโอ้โหตามไปไม่ทันนะฮะโดนสกรีนของกอแรกกระเด็นเลยครับผมลูกดีนะฮะเอาใหม่ครับผมไงเอเซียหลอก dunk โดนบล็อกไปโอ้โหโอดาเก็บบอลได้ครับผมทำไงครับดูกันต่อจิน step ไปด้านนี้อีกแล้วครับผมผมเป็นยืนรบกวนโอ้โห รบกวนแล้วก็ยังแม่นอยู่ครับผมโอ้โหนำไปถึงห้าแต้มนะสิบต่อห้าครับผมมาดูกันต่อฮะดูกันต่อยังไงจังหวะนี้ผมคืนไปที่สกุริงิคืนไปที่เอเซียคืนไปที่สกุริงิคืนมาที่ผมอีกรอบผมทำไงยังไงส่งที่เทสยะเทสยะทำไงส่งให้สกุริงิ step ไปด้านข้างแล้วชูดครับผมลงไหมไม่ลงจังหวะนี้โอ้โหเทสยะ rebound ได้แล้วก็หลอกให้สกุริงิ dunk เร็วเข้าไปเช่นกันครับผมโอ้โห ไล่มาแล้วนะฮะเจ็ดต่อสิบครับผมมันและเกินผัดกันลุกผัดกันรับครับผมยังไงจินจินส่งให้กับโอดะทำไง layup โอ้โหธรรมดาเลยครับผมโอ้โหห่างอีกแล้วสิบสองเจ็ดครับผมห้าคะแนนไปแล้วครับผมอิสยะได้บอลส่งให้ผมผมส่งให้สกุลิง dunk เร็วอีกแล้วครับผมโอ้โหลักไก่บ่อยเหลือเกินสกุลิงของเราครับผมตามแล้วเก้าสิบสองครับผมเหงื่อตกเลยฮะกอแรกนะฮะ โอดะส่งให้กับจิน step ไปด้านนี้อีกแล้วครับผมโดนเทสยารบกวนอุ้ยโอดา rebound ได้ครับผมส่งมาที่จินอีกหนึ่งรอบจิน step ไปด้านนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมเทสยาวิ่งมาชนกอและกระเด็นเลยครับผมโล่งๆครับพี่จินของเราเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบครับผมอุ้ยห่างไปแล้วฮะหกคะแนนแล้วก็จังหวะนี้จะหลอก <laughs> dunk แต่ก็โดนบล็อกไปดีที่ครับผมมิจี้ของผมนะฮะเก็บบอลได้แล้วก็หมุนตัวเลย up เร็วเข้าไปซ้ำไปอีกหนึ่งรอบครับผมตามแล้วสิบเอ็ด สิบห้านะฮะนั่นไงจินเปิด ulti โดดได้โอ้โหเรียบร้อยโดดว่าวไปครับผมโอ้โห ห่างไปอีกไกลครับผมเจ็ดแต้มนะครับผมสิบเอ็ด สิบแปด สิบเจ็ดครับผมดูกันต่อผมหมุนหนึ่งรอบก็ผมจะตามทันไหมแล้วก็หลอกให้สกุลงี้ dunk ไวเข้าไปครับผมเก็บสองแต้มก่อนนะห้าสิบสาม สิบแปดครับผมรอ ulti มิจี้มาค่อยว่ากันนะครับผมดูกันต่อส่งให้โอดาหลุดมือวูเรียบร้อยครับผมเฮเซียเก็บบอลได้แล้วส่งให้ผมผมเปิด ulti fadeaway โล่งๆเรียบร้อยซูมๆครับผมโอ้โห ตามมาแล้วครับผมสิบหก สิบแปดห่างแค่สองแล้วครับผมไงจินจิน step ไปด้านนี้โอ้โหโล่งๆเช่นกันครับผมโอ้ยห่างไปอีกแล้วยี่สิบเอ็ด สิบหกครับผมห้าคะแนนครับผมเปิด ulti แล้วก็ต้องสู้มาด้วย ulti ครับผมคืนมาที่ผมผมไงหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็ step back ครับผมเรียบร้อยถึงจะโดนรบกวนครับผมแต่ก็ลงอยู่ดีครับผมเป็นผลพวงมาจาก ulti ของมิจี้นั่นเองครับผมตามมาแล้วสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดครับผมแล้วจังหวะนี้ไงชุดไม่ลงสกุลอีเคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ rebound ได้ครับผมส่งคืนมาที่ผมผมไงผมยังไงหมุนหมุนแล้วก็ชูดโล่งๆเลยครับผมเรียบร้อยซูมๆอีกแล้วนะครับผมยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดครับผมฟินน่าดูเลยฮะเวลามันซูมๆอย่างนี้ครับผมดูกันต่อจิน step ไปด้านนี้โดนจนได้ครับผมโอ้โหแล้วก็ส่งมาอุ้ยเกือบครับผมแต่ซิยังเก็บบอลไว้ได้ครับผมผมหมุนหนึ่งครั้งแล้วก็หลอกแล้วเข้าไปครับผมโอ้โห เปลี่ยนทิศทางการทำแต้มมาฮะไม่งั้นเขาจะจ้องสามแต้มอย่างเดียวครับผมห่างอีกแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดครับผมยังไงจังหวะนี้โอ้โห โอดาครับผมลักไก่ layup เข้าไปครับผมตามมาแล้วฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ครับผมผมได้ถือบอลแล้วก็ fade เลยครับผมโล่งๆซุ่มๆอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามนะครับผมห่างอีกแล้วสี่คะแนนครับผมดูกันต่อจะเอายังไงต่อไปครับผมก่อนแรกครับผมส่งให้กับจินจิน step ไหม step ไหมดูท่าทางอยู่ครับผมส่งให้กับโอดาโอดาทำไงโอดาส่งให้คืนมาที่จินแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยโล่งๆเลยครับผมวิ่งจะไปดักทางขวาแต่เขาชูตตรงกลางเลยครับผมตามแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครับผมห่างหนึ่งคะแนนผมหมุนหนึ่งรอบแล้วก็ชูตโล่งๆเหมือนกันเรียบร้อยครับผมสามสิบ ยี่สิบหกครับผมโอ้ยมันจริงๆครับผมศึกสามแต้มอย่างแท้จริงครับดูกันต่อครับผมจินเปิด ulti รอบสองโอ้โหไม่มีใครบล็อกได้เลยครับผมเรียบร้อยเช่นกันครับผมโอ้โหยี่สิบเก้า สามสิบโอ้โหห่างแต้มเดียวอีกแล้วใครจะไปยอมครับผมส่งให้สยะหลอก dunk เร็วแต่ผมเก็บบอลไม่ได้ส่งให้สกุริงิครับผมสกุริงิทำไง dunk ไวโดนบล็อกอีกหนึ่งรอบแต่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมส่งให้กับผมผมยังไงเปิด ulti หนึ่งรอบแล้วก็ step ถอยหลังเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้ซุ่มๆด้วยครับผมสามสิบสาม ยี่สิบเก้าครับผม ulti รอบที่สองมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเร็วไล่ประมาณหนึ่งนาทีครับผมดูกันต่อโอดะหลอก layup ธรรมดาเลยครับผมตามแล้วสามสิบเอ็ด สามสิบสามห่างสองแต้มครับผมมันหยดย้อยแล้วฮะรวมกันคะแนนสองทีมเนี่ยเท่าไหร่ครับผมหกสิบแล้วครับผมแล้วก็ผมก็หลอกหนึ่งครั้งแล้วก็ชูต fadeaway เข้าไปเรียบร้อยเช่นกันครับผมสามสิบหก สามสิบเอ็ดแล้วนะฮะโอ้โหใครแม่นกว่าก็เอาไปครับผมนัดนี้ครับผมดูกันต่อจินจินส่งให้กับก่อนแรกคือมาที่จินจินทำไงส่งให้กับอุ้ยโอดาเกือบหลุดมือครับผมโอดาส่งให้กับก่อนแรกคือมาที่จินชูตเลยครับผมลงไหมลงครับผม ไม่ยอมแพ้กันจริงๆครับผม เอส จี ทั้งสองคนครับผมสามสิบสี่ สามสิบหกแล้วนะฮะดูกันต่อผมได้บอลแล้วก็หลอกเลยอัพไปก่อนธรรมดาเก็บค่อยๆเก็บไปครับผมขอห่างก่อนนะฮะชัวร์ๆนะผมเป็นสามสิบแปด สามสิบสี่ สี่แต้มครับผมจิน step โดนบล็อกสิครับผมแต่ก่อนแรกยังเก็บบอลไม่ได้ครับผม ส่งให้โอดะคือมาที่กอนและคือมาที่จินจินยังไงคืนที่โอดะคืนมาที่กอนและคืนที่จินอีกหนึ่งรอบจินทำไงรอจังหวะ step ไปด้านนี้โอ้โหโล่งๆเช่นกันครับผมเรียบร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดไม่มีการยอมกันเลยครับผมมันจริงๆลูกนี้นะฮะดูกันต่อผมได้ถือบอล step ถอยหลังแล้วก็ fade ลงๆไม่ลงแล้วก็สกุลกี ulti ตามไปหูยดีนี่ได้สกุลกีช่วยครับผมเป็นสี่สิบ สามสิบเจ็ดห่างสามคะแนนครับผมดูกันต่อครับผมไงจินจิน step ไปตรงกลางโดนรบกวนเล็กน้อยครับผมทำไงลูกนี้โอ้ยสกุลกี ulti ฮะตัด ulti ด้วยการ rebound ธรรมดาแล้วก็ส่งให้ผมชูดสามแต้มซ้ำไปครับผมโอ้โห โอ้โหถือว่าสุดจริงๆจังหวะนี้ครับผมก่อนแรกเปิด ulti rebound แต่ไม่ติดครับโดนสกรีนอ่า rebound ธรรมดาไปครับผมเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ครับผมโดนรบกวนลงไหมไม่ลงครับผมโอ้โหมันจริงๆแมตช์นี้ครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะไปด้วยสกอร์ สี่สิบสาม ต่อ สามสิบเจ็ด ไป สกอร์รวมกันครับผมทั้งสองทีม แปดสิบ คะแนนเลยทีเดียวครับผมโอ้โห เอ็ม วี พี เป็นของ เอส จี ทั้งสองฝั่งครับผมโอ้ยสุดจริงๆครับผมบอกแล้วนะฮะว่านัดนี้ครับผมวัดกันที่ rebound ใครมากกว่าเก็บบอลใครเยอะกว่าแล้วก็ใครทำแต้มได้แม่นกว่ากันครับผมโอ้โหเป็นฝั่งผมที่ทำแต้มได้แม่นกว่านะฮะทำแต้มไปถึง สามสิบสาม คะแนนครับผมฝั่งตรงข้ามทำแต้มไปได้ ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับผมห่างกัน หก คะแนนครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยโอดากับซากุระทำได้เหมือนกันเลยฮะอย่างละสิบคะแนนเฉยครับผมโอ้โหคอมเหมือนเหมือนกันครับผมแล้วก็ตัวเก็บบอลก็คล้ายๆกันอีกครับผมวัดกันที่สามแต้มโดยแท้จริงเลยครับผมแล้วนัดนี้มันจริงๆครับผมโอ้โหและอีกอย่างอย่างที่เขาบอกกันเลยนะฮะว่าองค์การ เอส จี เขาแล้วออกยากจริงๆครับผมต่อไปอาจจะมีคลิปสามแต้มมาให้ดูอีกนะครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูครับผมแมตช์ดวลสามแต้มระหว่างมิเซอิและก็จินครับผมดันเลือกตัวคล้ายๆกันมาอีกนะฮะโอ้โหสมพงษ์อะไรปานนั้นนะครับผมอ่าท้ายนี้ก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ